สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาเล่นเกมนะคะ เกมเก้าอี้ดนตรีนะคะ รอบกองไฟค่ะ มาค่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดีเป็นผู้ชนะเนาะเกมนี้ ไม่มีจำกัดอายุนะคะ
เอาวน วน วนทางนู้น วนทางขวา อย่าวนทางซ้าย วนทางขวา วนทางขวา วนไปทางพุ้น วนทางขวาเนี่ย อันนั้นมันวนซ้าย แต่ไปนี่มันวนซ้าย
วนซ้ายไง
เดี๋ยว
วนทางนี้แหละ ถูกแล้วเนี่ย วนมานี่ ไม่ได้วนขวา
ไปแม่ เอานับหนึ่งถึงสาม เจ้าก็เปิดเพลง
ตั้งกล้องไว้ก็ได้นี่น้อย เอามาตั้งไว้มั่งนะ
หอมเย็นสะอาดเพื่ออากาศที่ดีกว่า
ไป ไป
อันนี้ซ้อมก่อนนะ
ไปอีกแน่เนี่ยเก้าอี้อะ
คิตตี้เมโลดี้ เพลงเด็ก
เอาไปอีก เอาไปอีก เก้าอี้ไปอีก
เอาไปอีกสองลูก
เก้าอี้มันน้อยไปหน่อย
อ้าว
อย่าเอาใกล้กันมากเก้าอี้
เอาเริ่มเลยครับ เริ่มเลย เริ่มเลย
<laughs>
เริ่มเลยก่อน แล้วก็ไฟ ตอนนี้มีเก้าอี้อีกตัวนึงเลย ใคร ชู สี ตอนนี้รายชื่อเรามีกี่คนแล้วเนี่ย เจ็ดแปดคนละ อ่ะ ไปเรื่อยก่อน ไปเรื่อยก่อนนะครับ เอ้า คัดคนช้าออกครับ คัดคนช้าออกครับ ใครที่นั่งเก้าอี้
คนช้าออกมา คนช้าออกมา
ไปนะครับ
คนไม่มีเก้าอี้นั่งออกมา
เหลือกี่คน เหลือกี่คน คนที่อยู่รอดก็ไป
Quack, quack, way. But the duck said quack, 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 quack. And all of the five little duck came.
เต้นรอบ เต้นรอบ เดินรอบ รอบวงครับ รอบวง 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 ไม่ใช่จะมารอจ่อยนะครับ รอบวง รอบวง ใครใกล้เด็ก
เร็วหน่อย เร็วหน่อย
เดินไปเรื่อยครับ เดินไปเรื่อย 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 นี่คือเรื่องชอบหนีเฉยเลย อันนี้คือเรื่องตัวยืนเฉยๆนะมัน
เพลงมันไม่โอเค
นั่ง
โอ้ย ดีเจว่าไปทั่วเลย โอ้ย ดีเจมารู้เรื่อง
ไม่ใช่ อันนี้คือหยุดก็คือหยุดไง
หาเพลง หาเพลงเร็วๆ หน่อย
เดินครับ เดิน เดิน ใครไม่เดินก็ไปฝึกก้าวหลังก็ไม่ได้นะ
วิ่ง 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 วิ่ง
เดิน เดิน
วิ่ง วิ่งเลย วิ่งเลย
เราเต้นตามจังหวะเพลง
มึงเต้นกั๊กเนี่ย มึงเต้นกั๊กเนี่ย
เดี๋ยว ยังไม่เสร็จเพลงเลย อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว ยังเพลงยังไม่หยุดเลย
ยัง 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 หยุดก่อน หยุดก่อน เพลงยังไม่หยุด เพลงยังไม่หยุด ไปก่อน ไปก่อน
เอาเล่นใช้สิบรอบก่อนนะ
เอาเปิดเพลงดังหน่อย
เออ ลำโพง เอาหยุด ไป
ใหญ่มากกว่าที่อันนี้
ดนตรีหยุดจะสั่งว่า
เมียอะไร
พอนะ
แม่บอกว่าเหนื่อยมากเลย
เดิน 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 วิ่ง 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 วิ่ง
แล้วเหลือตัวเดียวไม่ได้
ต่อไปเหลือตัวเดียว
อ้าว เหลือกี่ตัว
ตัวเดียวไม่ได้หรอกผมว่า
ตัวเดียว
มันไกลไปอ่ะ
เดียวกันเนี่ย โอ้
แค่นี้สองคนนี่ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาแล้ว เอาเป็นเซตใหม่เลยเพราะมันไกลไปอ่ะ เอา
บอกให้หยุดก่อน เซตนี้ไม่เอา นายศ เริ่มต้นใหม่
นายศ
มันเหลือน้อย
ไม่ ถ้าเหลือสองตัวน่ะเริ่มต้นใหม่เลย เพราะว่ามันไกลเกินไปไงครับ
เอาใส่ เอาเก้าอี้ใส่
เก้าอี้มาไว้ตรงนี้แล้วก็วน
ต้องใส่ใหม่
อันนี้โซ อันนี้โซ โซเล่น การ
เหนื่อยแล้วนะ จะไปเริ่มใหม่
ตรงนู้น
จบลงไปแล้วเกมเก้าอี้ดนตรีสนุกมากเลยค่ะ ต่อไปจะมาเล่นเกมใหม่นะคะ เดี๋ยวเคลียร์สถานที่ก่อนค่ะ เดี๋ยวรอเตรียมความพร้อมก่อนนะคะ นี่รอบกองไฟเลยนะคะ เกมต่อไปเราเรียกว่าเกมโยนเงินนะคะ แล้วก็โยนเงินขึ้นแล้วก็แย่งกันนะคะ เคลียร์สถานที่แป๊บหนึ่งค่ะ รอแป๊บหนึ่งค่ะ ยังไม่พร้อมกันเลยค่ะ
เพลงไม่ดัง เปิดดังกว่านั้นหน่อย
ไปดู เดี๋ยว เดี๋ยว เปิดดังๆ
เอ้ย ระวังไฟ ระวังไฟ ครั้งเดียวโยนสองครั้งสามครั้งแม่
มึงมายืนตรงนี้ เออ ทางนี้เขาไม่ได้
วิธีโยนอย่าโยนครั้งเดียว
แล้วเวลาหว่านนะ
โยนทีละใบ หนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ ห้าใบ อย่าโยนพร้อมกัน โยนทีละใบ โยนไล่ๆ กัน ปึ๊บ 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 ปึ๊บ
ดีเจหมานหนองคาย มิวสิก
มันใกล้กองไฟให้ เดินอีก เดินอีก เพลงขึ้น
ดีเจหมานหนองคาย มิวสิก รีมิกซ์
หมอลำสายเต้นใช่ไหมครับ เอาใจหน่อยครับผม อีหล่าน้อยเพชรบ้านแพงครับผม อีหล่าหน้าฮัก อีหล่าหน้าฮัก อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
จะมาเปิดเพลงนี้ยังไงเว้ย
ขออนุญาต
มันไม่ใช่เพลงเลยเนี่ย เอาไว้นั่นแหละเก้าอี้น่ะ
ขยับเข้ามา ขยับเข้ามา หน้าฮักจังหวะเดินมา จังหวะ
โอ๊ย ไม่ต้องเอาเพลงอย่างนี้
ได้ดิ ได้ดิ ได้กลับทุกรอบเว้ย
ได้เยอะมากเลยค่ะ
ได้จักใบหนู
ได้เยอะมากเลย เดี๋ยวนับก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ได้เยอะอยู่นะ
ม่วนๆ ค่ะพี่น้องค่ะ สนุกมากเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ 2568 ค่ะ ขอให้ทุกๆ ท่านมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต มีโชค มีลาภ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ทุกๆ ท่านเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ